นี่
ปลาพวกครับ คนเอาคนเอา
ปลาคอก็มีขี้ตมจิกจะได้แล้วนี่
นี่ไง
ปลาพวกต้น
ปลาไม่เอานะ ไม่ยันอยู่ได้นี่ เอาเป็นไหม มา
ปลาพี่เราเคยปลาคอ
ปลาคอใหญ่
นกต้นเอ็ดไปอีไปเลย
มา
ในปลาขาวมันน้อย
แต่น้อย <laughs> มันเอ็ดใหม่อยู่จังเนาะ
อ่ะยุบบทเสยุบเร็ว อือหือ เอาไม่ใช่
น้ำไป แก้วแบบน้ำ
ผู้ดีนั่งนำไปเจ้ากับพี่
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมื่อทุกผู้ทุกคนเลยเด้อไม่ว่าจะเป็นทางในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสอนคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว้นกับสาวสอนก็มีเฮ็ดพี่เลยพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินเนาะเมื่อวานนี้กินนั่นแบน้ำข้าวสะพอนกินแบน้ำข้าวสะพอนเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน FC เพิ่นเลง14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะเพิ่นก็เลยเลงนะก็เลยไปกินแบน้ำสะพอนมื้อนี้ก็ มีแบกินพี่น้องเอ้ยมาตึกป่าอยู่หนองเขาว่าละมอนพี่ละเพราะว่าน้ำมันก็แห้งหนองเตอนี่น้ำก็เริ่มแห้งเพราะหนองเนือนั่นน่ะมันก็เยอะแห้งคักแล้วล่ะแต่ว่า มันยังได้มืดยังได้แห้งอะไรอรอนะแห้งอยู่แต่ว่ายังได้มืดอยู่ยังอยู่มันนี่ก็เลยมาตึกป่าผายเตยละพี่น้องเอ้ย แล้วไปเบิ่งไปส้มไปเซ่น้ำสะสอนว่ามันละได้หรือบ่เนาะไปตึกแห่เนาะไปกับวีแม่นเนาะสะสอนตึกพี่น้องเอ้ยเพราะไอ้ต้นแล้วก็กับพี่เคยตึก สะสอนจะเป็นคนเก็บทั้งเทิง
ต้องไม่ได้เนาะโอ้ยโอ้ย
นี่เพิ่นกำลังลง กำลังหือสลาม มาเมื่อก่อนนี่พี่น้ำยังหลายอยู่แต่พี่คอยมางมหอยนะพี่น้องมาปันนี้เชอะ มาปันนี้น้ำแห้งหมดเป็นแต่มีกุ้งลายลีแน่ลายได้นี่
ที่ต้นมันที่แกงอ่ะ เอ๊ะ มันแกงอ่ะ
น้ำมันจะแห้งละปลาน้อยก็หลายอยู่เลยนี่
เอ็มชมนะ
คันบีเอาสลามเสื้อกะควายงูควายลง เฮ็ดโหมันก็วิอยู่งูควายก็ได้
แช่เชื่อน้องแช่เชื่อ
มีไปเลย
มีบจิกมีตบนอ
พลานหินทั้งหมดวะ
ดินแน่น
ยิกก้อนเถอะกู
มาไหน
ปากย่ามัน
มา ห่านเห็นบ
ไปละต้น
่
มันก็ย้อนเอาคน
กับคลำโน่น
ปลาพวกข้าม ปลากินหญ้า
ยา
โอ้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 บัดนี้โอ้บัด
เลิกบ่ เลิกควันไหม มามง
โอเคแล้ว
ลายแล้วปัญญาน่ะ
อ๋อ
งมน้ำบึ้งด้วย
ต้นกระลมลอยดังๆ
ต้นนี้เสีย
จิกตีนมาเด้อต้นเด้อ
พูดนะ ที่มันทำให้เสียปลาจำ
เอาตีนขึ้นนะ จะทำเฮา
ปลาเด้อ แต่พอน้อยนี่
เข้าไก่เฮละ
ยันมันคือก้อนนี่แหละก้อนเดี๋ยวนี้ได้
หันดอกไปแล้ว
โอ้นี่
แคบนี่นะ
โอ้
อยู่ผู้ปักหญ้านี่เบิ่งนี่นะ
อะไรวะ
รถเลิกบ่
มันมีขี้ต้มมัน
ดูผู้
มีขี้ต้มโน่นี่ โอ้
เอาปานไหนจ้ะ
เอามา เอาบ่ว่าได้กิน
เอาต้น
เอามา
มึงจะไปนั่ง
ช่วยไปได้ตัวเลย
เออเจ้าจะเยอะกันเลย
พี่เอาอะไรปลาไหนเอาปลาแดง
ครับ อ่าน
มันไปละ
เฮ้ยต้นน่ะ
หัน
คุณนะ
นี่เป็นแล้วนะ แล้วแหละ
โอ้นี่
ปลาพอต้นปลาพอต้น
โอ้เขาแมงเบิ่งพุ่น
ปลากินหญ้า
เด้ออ่านะ
<laughs> ไปละ
เอ็ดปต้น
มันครบมือบ่
เป็นเบอร์
เออน้องต้นน่ะ
ผมยาวใหญ่
เฮ้ยต้นจะไปเลยเลย
โอ้ยแล้วพี่เชอ
เจ้าแก่ก็ได้เรือเฮาก็ได้
เป็นเพิ่มครบมือบ่
จะต้องเรือเฮา
ฮะ
ปลามันอ้อนะไปไว้ไหม เลย
หักโคนะ
วางต้นนะ
มา
ปลาพี่เราเคย
ปลาโคใหญ
ปลาคอ่ หกต้นเอ็ดไปอีไป
มา
มาเรือ
เลย
มีเฮอแล้วบัดนี้เชอ
โอ้ยเนี่ย
วิ ดี
งมบ่แม่นจะไปเลย
ต้นนี่ปลาคอนี่ต้น
ต้นเอาบ่ต้น เอา
มา
ครับเออ
กลับไปพักน้ำมีอะไร
เอฟเจอไปได้
ไป
ปลาคอชักคันมันยังได้ตายอยู่ปีเตอร์มันนะต้นนะ
เอากลับ หักคอแล้ว
ไปก็
ให้ละบ่
อ่ะโชว์นะต้นโชว์นะ
ฮะ เห็นไปแล้วมีอะไรตรงโตแล้วมันไปได้
สามได้
จ้า
สี่ห้า
ผู้ขึ้นเทิงผู้นะกะถกเรือ ขึ้นไปได้ไง
โอ้โหเนี่ย มันไม่บัดนี่ เอามงนี่
ปลาข้อไงมาหอดแล้ว
บักคนใหญ่อยู่ต้น
ขึ้นเทิงผู้ต้นไหม
ง่ายอยู่เลยบัดยานี่นะสำคัญได้ นี่ก็ตายบักยานะฮิโพละ
ยังกับผู้ขึ้นหน่อยเถอะ
เอานั่นละ
จบเลย
เอาหน่อยนี่
แก่เอาวะนะ
แก่บัด
นั่นทำไมช่วยนะแม่
ยังไง
มาเฮิดมันล่ะ
เพิ่ม
ประเทศลาบมันไม่ได้เป็นแรง โอ้โหประมาณนี้
เอิมหินได้นี่นะเนาะ
ยาได้บัด
ขับไว้เลย
นี่บ่นี่บ่
น้องกูเคมันนี่เก็บอยู่นี่
ปลาดุกนี่เดี๋ยวนี้เนาะ ว่าปลาดุก
โยกโยก โอ้ยนะเรียนได้
โอ้ละจ้ะ
นี่
ปลาพวกเรา
คนตักกันเลย
ก็น่าก็น่า
ปลาอ๋อเขามีขี้ตมจิกจะได้ละนี่
นี่ไง
อ้าวยังเชื่ออยู่
ปลาพอต้น
อันนี้เลย
ปลาไม่จะเอานะ ไม่ยันอยู่ได้นี่ เอ้า นั่น
เฮ็ดไปแล้วไปแล้ว
เอาทำไมแม่
โอ้ปลาโคเนี่ยตีโน่
ป้าแล้วนะ
มันโตตัวนี้นั่นได้
เอามือเท่านี้เอามือเท่านี้
แกงก็รถ
นี่ปลาปะนี่
แกงก็รถนะ
อาหารลาบ
โอ้น่าบอก
เงานี่แหละ
มาเลิก ยังอยู่บ่
ปลาปะเอาแล้วนะปลาปะ
เอาเป็นไง
เนี่ยปลา
ยังมาต้น
เก็บแล้วลืมนั่นน่ะ
นี่ปลาเพิ่นเอาขึ้นมากินนี่ปลากินหญ้าเจ้า ไอ้ต้นพันใด ต้นเพิ่นซื้ออันนั้นนะ นะพี่แก ปลาปะกับปลากินหญ้า ไม่หลายแล้วเด้อ อยู่ตามแหนั่นแหละ
เอารถนะจำนี้กันนะ เอามือนึ่งกินปลาน้อยกันนะ
มันบุรุษไปบุรุษมา
ตอนนี้
ต้น
ตอนเก้าหน้าปีนะลูกนี่ ในขานั่น ขาไป นี่
ปีมา
มันตกแล้ว ย่างมันเป็น
มันพัด
เฮ้อขึ้นไหม ขึ้นไหม
บาบ
ตีจับมันกินอะไร
ปลาใน
ไม่ลายแล้วได้
โอ้แล้ว
เนื้อน่ะนี่ พ่อว่าทำไม โอ้
เจ้า
เอาพ่อเราเอาสลามลงเลยเบิ่งในอันพุ่นอันเอาสลามขึ้นนะหอยมันจับมานำ คันเฮาเบิ่งพิคักมันสิได้หอยได้ คันเฮาอันเอาลงแล้วไปเบิ่งหอยนี่นะ นี่
นอน
มันขึ้นน้ำอันมันจับน้ำไหมนะ โอ้ คันเก็บนี่พ่อแกงเสือด้วยนะ บักหลายๆนึง มันก็พูดว่าพ่อกระเทือน เก็บพอได้มืออ้อม เดี๋ยวไปเอาผู้เฮาเก็บกองไว้ได้กำนึงได้หลายเติบนี่เฮาเก็บกองไว้นี่ ได้เต็มถุงนี่กะพอได้อ้อมอยู่ได้นี่ อ้อมซื้อพออีเลิศหอมๆโอ้ยแซ่บ สูบก้นนักจอกจอกนี่เก็บปลาเก็บผู้แล้วแล้วเขาห้อยต้นกะเมื่อก่อนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยส่วนคอยนี่เก็บหอย ได้หลายเติบหอยเฮาก็จนเต็มถุงเกอนึง กะพออ้อมสำนี้กะดีกว่าแบบ เฮาป้าตามมันอันนั้นละ เฮาผัดอันไม่ได้เบิกมันผัดป้าคือหอยตายนะก็เลยเก็บเอามืออ้อมดีกว่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ตัดภาพมาอยู่เฮินพี่น้องเอ้ย สาวไรพรอองลูกเพิ่งเฮ็ดกิน <laughs> ไม่ซาเอ้ย ตื่นนอนไม่ได้แต่ให้ไม่ซานะ
มาโลนทะละซืน
นั่นละชื่นนอน
เป็นทรงลงเชียงเลง
ปลาเฮา เฮ็ดลาบสดเนาะหยุดแล้วเนี่ย แล้วอีพ่อสิว่ากูบ่ไปน้ำดอก
นอนช้ำขำแบบนี้นะ
นี่ปลาขาวมันน้อยเนี่ย แม่นบ่วะแม่นแล้วเนาะปลาขาวมัน กายนี่ปลากินหญ้า สองตัวปลาขาวมันเบิด สามตัวนี่ปลากินหญ้าเฮ็ดลาบสูตรอันนี้
แดงไว้นะ โอ้ย เชื่อดิน้อยนี่ตอนนั้นแหละบ้านนึง ไปแล้วก็เธอย่า
แกงเลย
ปลากินหญ้า
เนี่ย
เอาบอกขี้ปลากินหญ้านี่
อร่อย
อ่ะยอย กินเพื่ออร่อยนะล่ะ ฮะ ไม่สาขี้ให้กินเพื่อ ซื้อนอนละ
สาลีข้าวโพด
ซื้อนอนละอร่อยอร่อยอยู่ละ
ตีงแน่ ลาไปเบิ่งน้องนะไป
อันนี้คือน้ำอัน ล้างปลาแบบอันล้างอันนี้มันนะท้องมันนี่พี่น้อง ล้างท้องมันเฮาจะบีทิมน้ำอันนี้เฮาจะเฮ็ดอันน้ำแบบเฮาจะเฮ็ดน้ำสดอันเอ้ยเฮาจะเฮ็ดแบบอัน
เอามองไหน
น้ำที่ว่าเฮ็ดลาบสดนะเอาน้ำอันนี้มันจะเป็นน้ำโน่เลยนี่เฮาจะไม่ได้ทิมน้ำอันนี้ มาล้างเอาอันนี้มันล้างเอาท้องล้างเอานี่มัน มือสดๆแบบบิเซอร์ถกมือ เฮาล้างให้มันสะอาดแล้วก็เฮาจะ เอาน้ำไปต้ม ปลานี่เฮาจะล้างอีกรอบนึงแบบนั้นนะ ล้างพอประมาณเอาน้ำโนมัน
มันใจหงอ่ะ
อันนี้น้ำที่เฮาอันนั้นเมื่อกี้นี้นะเฮาจะต้มแล้วก็เอามาปรุงมัน ปรุงเครื่องเอาน้ำนี่ปรุงเครื่องเลยส่วนเนื้อปลาเฮาก็จะซอยๆแล้วก็ไปคั้นส้มพี่น้องเอ้ย
ไปเบิร์ดละ
นั่งเฮ็ดองตี
อันนี้นะเมื่อละ เวทพันน้ำ ป้าบัวป้า ดูนี่ป้า ฮัลโหลคิดเพลงไปเกิดไปวุ้ยละบ้าน แม่ แต่อันเกิดอันเกิดนะมาเด้อ
ประมาณนี้
เฉียบเป็นย่านทึกมือเนาะ
ยังไง ลงพี่ลงอันลงโดนอันนั้นนะ อู้มีดนี่เฮาได้ใจ
แล้ว
เมล็ดน้ำมดแล้วมาเลยพ่อ เฮ้ยเยอะแจ๋ว เฮ้ย
We shop. We shop.
อันนี้จะไปคั้นส้มเลยนี่ ส่วนอันนี้เฮากะ
คือมันเย็น
สุกละ ยังทาแต่มันเย็นนี่ นี่ไปคั้นหมดแดงก่อนพี่น้องเอ้ย กลางค่ำกลางคืนปะนี่ คั้นก็จะได้หรือว่าอะไร ก็ <laughs> ค่อนคู่ไปเพราะว่าไปหาเมื่อกี้นี่ห้างมันสูงโพด ห้างมันสูงโพด
ถึงอยู่บ่
พูดห่างมัน ได้ไข่มันแม่เนาะ
แต่มันหา
อุ้ยอุ้ยอ้อย
มาเข้า
ไข่ก็มีอยู่นี่ ไข่ก็มีอยู่เป็นไรเนาะ
ใช่ก็มีอยู่แต่น้อย <laughs> มันเอ็ดใหม่อยู่จังเนาะ
อ่ะยุบบ่เชยุบเชียว เอาไม่ใช่
ว้าว
โอ๊ยกด กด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  พ่อวะน่ะเอาอยู่
เอาโลด พ่อบ่ฮะน้อย
พอแล้วประมาณนี้แล้วเนาะ
เอ็ดอยู่
นี่อันนี้โฮจิเคอร์เขาชอบโฮจิเคอร์เชื่อ
เด้อ แต่พักกลับก่อนเลย
อันมีโฮจิเคอร์แล้วก็มีมะเขืออันแนวเซอร์เท่านั้นราดสูตรนะ มะเขือก็ปกติเขาจะเสิร์ฟมะเขือคืนนะจ๊ะเนาะ อันนี้มะเขืออันนี้ก็ได้บ่
คืนนี้ก็ได้
มะเขือธรรมดาแห้งแซ่บแล้วเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวมา
ผัก ปลาโหปลาสาวไม่ชาจ้องอยู่
กินตามัน
โหสิยุ่งยุงเลยบ้างเนาะ
น้อง
ฮะ
เป็นของใจแล้วเนาะเพ่นกระโทมาแล้ว
กินโหมัน
คือเข้าเด้อ
ถามอียอดก็ถามพระอิฐก็เดียวนะ
พูดมากพูดเซิร์ฟ
เนี่ยทำมาบอก
เม็ดมันก็เชื่อบ่เมื่อคืนนี่
มือป้าอุปโลกาเลย
บอก แต่อันนี้มัน
เอาแต่หนังมัน เอาแต่ผิวมัน เออ อันนี้น้ำที่เฮาต้มไว้เฮ้มันเย็นแล้วก็เฮาจะมาปรุงแล้วแล้วก็
นี่ขาล้างมือ
ซื้อหันซื้อนี่แล้วก็จะมาซื้อป่า
เหมือนเลย
ก็มาคลิปแต่เป็นตะเพชรอะไรนะ
เอาเพชรบ่
เอาแล้วแหละ
เดี๋ยว
ชูจ้าชูจ้า
เดี๋ยวยังว่าลอง
เซิร์นตามบายแล้วแหละ
ไปเถอะไปเลย
เพราะว่าเฮาบ่ได้กินแล้วนี่
ต้องเขาอยู่ข้างต้นใด
สวยกินน้ำได้บ่
เมื่อนั้นดีนะ ไปล้างมือนะ
<laughs> พัก
ดีได้ไหมจ้า
ปลา
ผู้ได้กินกับงาวอะไรเธอ
มะเขือมะเขือ น้ำมีน้อยโพดบ่นี่
จังหวะ
รับหนึ่งเบอร์นะ
อันนั้นขันชมแล้วก็จะมัดเนาะ
มัดอะไรคันจุ่มนะ
สบายดีเนี่ย
มัน
สบายดีเนี่ย สบายดีเนี่ย ไม่
เออ
นะเล่นเอิญ
ตาย
สบายดีเนี่ยสบายดีเนี่ยไป
เร็วๆบิซื้อปิโป้เท่าไหร่ นั่นน่ะ
ไปบ่
ไปแล้ว
เอ็ดเชื่อคอยอีไม่เล่น
เป็นตะแตบเทว่า เอาเสื้ออีมาคิดบีเพชรแท้
มีได้ซอยเชื่อบ่ โอ้ยยังไงชิมตักใส่ตักใส่
<laughs> เบิ่งสีมันนะสีจืด
มาคิดดีนะไม่เชื่อ
กัดเอากูช่างกูชูดมาเลยกูหมอ
จะได้ขิง
ชูดมาเลยไม่ได้เชื่อตอนศีลได้แต่ตอนมาคิด
ได้ขิงด้วยเนาะ
อะไรนะ
อันนี้ไอ้นักเลยว้าวนักเผาไว้นะ ไปแล้ว
เช้าเลย กินกับลำนกเบา
ฮะ ฮะ
ตัวข้าวโพดเป็นตะแซ่บไหม หอม แม่นหอมตวดโลด
เฮ้ยล็อก
หอมอันหัวจิ้งไข่เฮาโคนหอมตวดตวด
มึงล็อกนอกมันหนาเลย
ชิมได้
ชิมครับ
นี่นะมันนี่
แล้วนะเอามาตักนะ
คนเอ็ดเราชิมเอง
ไว้ทาน
อือหือ แซ่บ
แบบ
แซ่บ
แบบอะไรอร่อย บ่ได้ตัว
ถือว่าผ่านเป็นแต่แซ่บหรือเป็นแต่น้ำลายแตะฮ่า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 ย่านกินไม่ได้
ลองเบิ่งก่อน
เดี๋ยวจะลองเบิ่งลองได้หรือบ่
ตักรถนะเยอะก็ตัก
เฮ็ดพอนี่
เยอะนะไม่เยอะนะมันพอเยอะปุ๊
ฮะ หน่อย
ตัก
เฮ็ดพอไปนะนี่
ยังคมมาแม่มันเนี่ย
โหพอยุงก็ได้ลูก
เลย เยอะ
ลืมอ่ะ
แม่อีนี่ครับ
กูจะใช่ไหมกูลืมย้อน เอาอีกถ้วยหนึง
ลุกมันบ่ไป
มันนึ่งกินแล้ว
ข้าวผ่านใหญ่แล้วมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย
มาเลยพี่น้อง
นี่อัน
ได้พี่น้องกับเขาได้
ป้าสองคนกำลังกินน้ำ
เดี๋ยวมอง
ได้อยากกินไม้กินโลด ไปลักเอาแนงไม้จอนละไปเอ้ยตื่ม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
ตักสองถ้วยเลยมีแกงหน่อไม้น้ำมัน
อันจางเชื่อนั่นเด้อ
แกงหน่อไม้เสื้อกระปูแดง
เพชรเลย
ได้แล้วอันกอกนะ ไม่ได้
ลืมละ
ลืม
ลืมก๊อกละ
ลืมมันกอก
ลืมก๊อกละ
มดกอกบ่มด
จางมาป้า
ได้เบสักแก้วด้วยเนาะ
นั่นนี่
มาทำปลาทำ
ป้า
เบเย็นๆสักแก้วด้วย
นี่ข้างอะไรเนี่ยเบ
บ่ได้เค็มไหมล่ะ
เดี๋ยวมาบอก
กินยาเป็นโรคไตผม
มากินปลากัน มาจ้า
มาวัน
จ้า
ครับ
แล้วชุดพ่อแล้วพ่อแล้วมันเหรอป้า
พูดแล้วก็กินไหม
เป็ด
น้ำไปแก้วแบบน้ำ
ผู้ดีนั่งนำไปเจ้ากระเบียน่ะ
ด้วยไม่ได้มือ
กินไหม
มีมดดอก
ไอ้ชาติเนี่ย
รับชุดเพื่ออะไรจำ แต่แซ่บเลยป้ากิน
อืม
กินข้าวน้ำดุน้ำลานเด้อ
ผมจะจอกกูละ
กินกับโป๊ใจ
แล้วไปเอาไอ้เต็งมาบ่งไอ้เต็งมาบ่ง
แค่หมด
ตากล้องนะกินแล้วบ่
ยัง
หมดได้น่ะ
แค่หรือเปล่า
ตอนนี้เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะพี่น้องส่วนสาวลอยโพดเพิ่นก็ไปล้างถ้วยล้างจานละซุ่มปลาปลาเพิ่นก็กินแล้วก็มือแล้วเพิ่นเอามือหาอยู่หานอน บัดค่ำๆมาพัดลมหนาวเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยตอนกลางเว้นนะฮ้อนฮ้อนมาค่ำๆน่ะหนาวสีหนาวๆเย็นๆหน่อยนึง ค่อยก็เดี๋ยวก็มือหาอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปเฮาก็จะได้จบเพียงส่ำนี้เนาะอันกินข้าวกินน้ำก็อิ่มละเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่อีเด้อขอขอบคุณขอบคุณผู้ติดตามและรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สอนตลอดมาเนาะมือหาอาบน้ำอาบในก่อนน่ะขี้ตมยังติดเซอร์อยู่เลยมาลักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยพี่น้อง